สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel เคยวันนี้เรามาอยู่เกม hok นะครับผม แล้วก็วันนี้นะครับอยู่ในต้นแบบของยอนนะครับ จะไม่โหดได้ยังไงครับนี่เป็นต้นแบบของยอนนะครับเรียกว่าระยะกิงนี่อย่างไกลนะครับ แล้วผมก็คิดว่า late game น่าจะแรงพอๆกับยอนเลยนะฮะ ต้องลองมา test กันนะครับ นี่ถามว่าผมรู้ได้ไงตัวนู้นตัวนี้นะครับเห็นเขาเล่นนะครับก็เลยจำแบบฮีโร่ชื่อเขามาแล้วก็ลองมาเล่นเองบ้างนะครับ สองยิงเข้าไป นะตอนนี้ก็ยังยังไม่แรงนะครับแต่ก็ได้อยู่ ด้วยระยะของพี่แกนะครับก็ซอยไปเรื่อยๆเลย สาม สี่ stack แล้วตีเป็น passive เหมือนกันเลยนะครับ skill หนึ่ง skill สองเหมือนกันเบ๊ะ ไม่มีผิดไม่มีขลุ่ยเลยฮะ ไม่มีผิดไม่มีขลุ่ยคืออะไรวะ ยืนซอยแบบ ซอยธรรมดาที่นอกระยะนี่ก็ยังเหมือนกันนะครับไม่โดนเหมือนกัน เรามีฮิวจาก นี่ครับตัวที่คล้ายๆเฮเลน ก่อนเล่นไปก่อนฮะช่วงนี้ โลจัดเลยนะแครี่ฝั่งเขา
Copy that.
กิวสองยิงเข้าไป คือต้องได้คิวเข้ามาก่อนนะครับ รองเท้าเป็นรองเท้ากาลิซีแล้วก็ชาโดว์นี่นะครับ เป็นในส่วนของสลิกสติง เพื่อนเพื่อนงงนะครับว่าผมซื้อของอะไรไปบ้างแต่ผมก็ยังยังไม่ขึ้นของแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ยังเรียนรู้กับ hok อยู่นะครับ รอให้ผมแบบมั่นใจ รู้เกือบหมดทุกอย่างนะครับผมจะมาเริ่มอธิบายแบบจริงจังแล้ว
Slain. An ally has been slain.
นี่แบบพื้นฐานของ อาร์ วี ก็พอเล่นได้ครับ บาปก็ให้ กดดันครับ อันนี้ก็ตามปกติครับป่าเขามาแก๊งเขาก็เดินหลบเข้ามาเลย
An ally has
ซอยเฮ้ยอะไรเนี่ย skill อะไรนี่ <laughs> รู้สึกว่า skill ของตัวนี้นะครับจะ ไปข้างหน้าไปข้างหลังเออ แบบนี้แหละคนเล่นเยอะอยู่นะครับ ถ้า rank นี้นะ rank นี้คนเล่นเยอะอยู่นะครับ แล้วก็ซอยป้อมรอบนอกก็ได้เหมือนกันนะครับ
Skill not ready.
เฮ้ยเออยิงมาตั้งนานนั่นคือไวเลสนี่ อ๋อโอเคยิงมาตั้งนานนั่นไวเลสนี่ มีหมุนสองทีครับ ว้าเคลส ขอละกันเพื่อน <laughs> ฟิกเกอร์มาเอาเลือดเลย support ตายไม่เป็นไรครับ carry อย่าตายก็พอ แล้วสำหรับเลน carry ถ้าเป็นเลน carry จริงๆครับมันจะมีนกตรงนี้นะสำหรับเลน carry ดูไม่ยากครับถ้าเป็น Dark Slayer จะเป็นตัวม่วงๆตัวไม่ค่อยใหญ่มันจะเป็นทางทางแนวตรงหน่อยนะครับถ้ามังกรก็ออกจากบ้านๆหน่อยดูจาก minimap ได้นะครับ เข้ามายิงข้างหน้ายิงข้างหลังแบบนี้ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อนเพื่อน ฮิวกูได้ โอ้แล้วเสยเข้าให้ครับมูซาชิ เรียบร้อยเข้าไปในป้อมแต่ก็ไม่รอดเหมือนกันนะ ฮิวผมดิเพื่อนเออ <laughs> ใจเกินร้อยอันนี้ใครโอ้โหอันนี้บีน่าตายแน่นอนครับสภาพแบบนี้แต่ว่ายิงไว้ก่อนยิงจน ยิงจนเออเยือกสุดท้ายได้มาหนึ่งตัวครับ เล่นระยะไปครับโอ้โหแล้วเข้ามาจะเปิดอันตีหรือเปล่า ยังไม่เปิดอันตีครับ ข้างล่างสามนะครับผม โอเคเปิดอันตีแล้ว ลิงกลางเปิดอันตีแล้วแต่ว่ายังไม่เข้ามาเป็น skill สองถอยไปก่อน skill สองถอยไปก่อนแล้ว flicker เลยครับ โอเค skill สองก็เหมือนกันนะเวลาที่เขาใกล้ ใกล้ระยะเรานะครับก็สามารถผลักออกไปได้สำหรับ skill สองเนาะเออคล้ายๆกันเลยคือเหมือนกันนะไม่ใช่คล้ายเลยฮะ ยิงเข้าไปเด ยิงอะ flicker โอ้โห เริ่มเลยครับ เริ่มที่จะรวดเร็วและรวดแรงนะครับ หกนาทีแล้วยิงป้อม ยิงเคสก่อนแล้วกัน ยิงไปก่อนแล้วเพื่อนเข้ามาเหมือนจะได้ครับ ป้อมแตกไปแล้ว slow ด้วย skill หนึ่งเข้าไปก่อนครับ ยิง แต่ว่ายิงไม่ถึงอะนอกระยะไปแล้วเชียร์ creep ก่อนก็ได้ครับ ไม่ต้องสลับลงสลับเลนครับมีแค่เฮเลนเลี้ยงผมแล้วจังหวะนี้ โอ้โหตัวมันถึกจังแล้ว แล้วมันถึกจังกันมาซอยไงแล้วมาซอยไงแล้วเพื่อนฮิวไงฮิวไงแล้วสู้ไงสู้ไงมันสู้มือมันสู้มือยังไงล่ะ เกิดมาอีกครั้งครับมาเคลียร์เลนกลางก่อนเลยแล้วเปิดด้วย ulti เข้ามาครับแต่ยืนซอยแบบนี้ซอยแบบนี้ไม่รอดอีกครับ กลางเกมนะครับกลางเกมยังไม่ late นะยิงไกลๆไปเข้าไปเลย มูซาชิไม่น่าโอ้มูซาชิใช้ครับแต่ว่าผม <laughs> ขอละกันมูซาชิเขาใช้ แป๊บนึงนะ บัตรบัตรวิปเปอร์นี่ก็คืออ่าผักไปก่อน บัตรวิปเปอร์ก็คือ The Beast แห่ง อาร์ วี นะครับก็คือดาบดูดเลือดสีเขียวๆนั่นเอง แต่ว่าเจ้าตัวนี้จะได้ stack ที่ดีขึ้นมากมี เอช พี เพิ่มเข้ามาใน อาร์ วี ไม่มีนะครับ เป็นแบบดูดเลือดเพียวๆอันนี้มีเลือดมาให้ด้วยแครี่ก็แบบ มีพลังชีวิตเพิ่มขึ้นน่ะเออ นี่ไงนี่ไงดูครับสอง skill ร่วง มันจะไม่โหดได้ยังไงที่มันต้นแบบยอน เริ่มชี้ครับเริ่มชี้ เอา object ให้เพื่อนบ้างนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนไม่ว่างผมก็ ตีแล้วกันนะ เอาดามง damage เอาเงินการเงินให้เพื่อนก่อนนะครับแต่มูซาชิโอ้อยู่กับอาร์เธอร์ครับ Is that Arthur Is that you เรียบร้อยครับเพื่อนจะกลายเป็นหนึ่งตัวแล้ว มูซาชิตายลงไปครับ ได้ครับผมสำหรับมังกร อันนี้เพื่อนๆถ้าใครเล่น เอช โอ เค มาก่อนหน้าผมสามารถอธิบายเพิ่มเติมได้นะครับว่า ออกแบบไหนดีควรในเกมนี้ออกแบบไหนนะครับ เอาของแบบไหนว่า ดีกว่านี้นะ สามารถอธิบายเพิ่มเติมได้นะครับผมต้อง flicker ครับไป ไป เพื่อนเปิดพุ่มเปิดพุ่ม แล้วเรา flicker เข้าไปเราไปหยุดยางนี่มัน carry ลวงได้ยังไงนะคุณทำไมตัวมันแข็งจังเลย เก็บ stack ครับ คล้ายๆกันเลยยิงลม ยิงไกลยิงไกลยิงไกลก่อนไกลก่อนไขก่อนได้ก่อน เพื่อนจะหนีไปไหน โอเค จะเกิดมาก็ไม่ทันได้หายใจเลยผมบอกเลย เอากันอีกแล้วครับยืนกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนแบบนี้ Luban number seven ของเรา ชอบดีครับ แต่ชื่อมันยาวมากเลยนะ ที่ว่า number seven ก็ได้เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ด ชื่อเต็มเขา Luban number seven เนี้ย สั้นก็เบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ด สั้นกว่านี้ก็ยอนเนี่ย แต่คนละเกมกัน เดี๋ยวมึนเดี๋ยวมึนเดี๋ยวมึนงงงงอีก เผื่อเพื่อนๆแบบเล่น เอช โอ เค ไม่เล่น อาร์ วี นะบางทีก็เล่น อาร์ วี ไม่เล่น เอช โอ เค เนาะเออบางทีก็อาจจะงงกันได้ครับ ซอยเดเอาประกวดที่ไหนอะไรเกมอ่ะเขาเล่นกันอย่างนี้เลยเขาเลยยืนหน้าประชัน ยืนหน้าประชันแล้วตีป้อมครับ มาแบบนี้เคส ลิงกัง โงกุลโงกุลลิงกังโงกุลลิงกัง ยิงเข้าไปโอ้โหแล้วคีดรัวๆครับตอนนี้ เรียกว่าซอยแล้ว หลังๆก็ได้ยืนซอยอย่างเดียว ไม้ซอยไม้ซอยไม้ซอยดูครับ โอ้มันเกินไปไหม เดี๋ยวมา test damage กันฮะตรงนี้ไม่ได้รีบจบนะแต่ก็ยิงป้อมเล็กน้อย ขู่เรียกยิงขู่ เหลือตัวเดียวครับ เอาอีกที ปึ๊ด เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตัวนี้มันยังไงยืดยิงกันดิ ยืดยิงกันดิ ยืดยิงกันดิ
Now or never.
มันยังไม่จบฮะ เรายังอยากมันต่อมีหนึ่งตัว มีหนึ่งตัวนายทำอะไรไม่ได้ถ้านายไม่มีอติ นายทำอะไรไม่ได้เลยเพื่อน มาแล้วโอ้โห จบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับเกมนี้ต้นแบบของยอน โอเคเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัวของ Luban Number Seven นะครับก็สามารถเล่นกันได้เนาะ เล่นแครี่ก็ถ้าไม่ถ้าแบบเพื่อนๆไม่รู้จะเล่นตัวอะไรก็จะมีพวก เฟนิกที่เป็นต้นแบบของ อาร์ วี หรือว่ายอนหรือว่าจะเป็นตัวของ อ่าจิ้ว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 ตัวไหนวะเออลาวิวเออก็มีประมาณนี้ส่วนใครได้แบบย้ายมาเล่น เอส โอ เค ไม่รู้จะเล่นได้ไหมเล่นได้แน่นอนครับผมเล่นไม่ยากด้วยเล่นคล้ายๆกันเลยก็ถ้าใครเบื่อแบบคนไทยก็มาชอบต่างกันเรามาปวดหัวกับเซิร์ฟต่างชาติกันบ้างต่างชาติก็มีเออก็ไม่เว้นเหมือนกันนะครับผมก็ประมาณนี้กันถ้าใครชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับผมสวัสดีครับ วิธีอะไรนี่ วันไหนโกว่ะ